เอาละครับมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้โปรยไว้โอ้โหตื่นเต้นดีใจนะครับจะได้มีใกล้ๆเลยไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะอยู่ที่บ้านเรานี่เองน่าจะมี ตั้งนานแล้ววิวสวยสดงดงามมากนะครับสถานที่ที่อาจารย์พิพัฒน์ไปออกกำลังกายเป็นประจำอยู่เหมือนกันที่นี่นะครับอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ติดตามเลยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับก็ได้ขึ้นเขาคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับเพื่อดูสถานที่ก่อสร้างสกายวอล์กเป็นจุดชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาที่สวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยนะครับแล้วก็ชาวต่างประเทศชาวมาเลเซียและสิงคโปร์หลังเปิดประเทศไปติดตามกันเลยครับเขาสำรวจกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่สิบ เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์ครับ นักออกกำลังกายเหมือนกันนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคอหงส์นะครับก็ได้เดินทางขึ้นยอดเขาคอหงส์แล้วครับซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนี่ก็ได้คุยกันในส่วนของรายละเอียดนะครับแล้วก็ได้ไปดูสถานที่จริงๆเลยนะครับไปดูสถานที่ก่อสร้างสกายวอล์คเขาคอหงส์ซึ่งก็ใช้สถานที่บริเวณสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์และซ่อมบำรุงจังหวัดสงขลาของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนซึ่งเป็นพื้นที่ก่อสร้างและพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลคอหงส์แล้วก็จะจัดเป็นแลนด์มาร์คใหม่ด้านการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งสามารถมองเห็นวิวได้แบบสามร้อยหกสิบองศานะครับผู้สำรวจก็ต้องขึ้นบันไดกันหน่อยนะครับทั้งตัวเมืองหาดใหญ่นะครับเห็นเจดีย์สแตนเลสเห็นทะเลสาบสงขลาแล้วก็ยังมีทะเลหมอกอีกด้วยนะครับซึ่งสมาชิกที่ขึ้นไปเป็นประจำก็เรียกได้ว่านัดกันได้เป็นอย่างดีนะครับหลังที่มีฝนตกโอ้โหเห็นสวยงามนี่ครับนี่เป็นวิวทิวทัศน์แบบสามร้อยหกสิบองศาเห็นไปทั่วเมืองหาดใหญ่ตลอดจนไปถึงทะเลสาบสงขลาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เห็นเจดีย์สแตนเลสที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นด้วยนะครับซึ่งนายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เปิดเผยครับว่าสกายวอล์คเขาคอหงส์น่าจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดสงขลาที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็เชื่อมโยงการท่องเที่ยวบนเขาคอหงส์ซึ่งก็มีอยู่แล้วเช่นสวนสาธารณะนะครับมีทั้งกระเช้าลอยฟ้านะฮะสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่รวมไปถึงควนคันหลาวอำเภอนาหม่อมและเมื่อเปิดประเทศก็เชื่อนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์สิงคโปร์นะครับขึ้นมาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนนะครับก็เหมือนกับที่ได้มาเที่ยวที่สแตนเลสนั่นเองนะฮะ เอาละครับโดยหลังจากนี้ก็เลยจะให้ทางเทศบาลเมืองคอหงส์เสนอโครงการมายังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเพื่อทำการจัดสรรงบประมาณการก่อสร้างร่วมกับงบของเทศบาลเมืองคอหงส์ในการดำเนินการก่อสร้างสกายวอล์คเขาคอหงส์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาอีกแห่งหนึ่งในเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้เรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์นะฮะผู้คนก็จะได้มี สถานที่ในการที่รับอากาศบริสุทธิ์อีกที่หนึ่งนะฮะดูแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับออกไปเดินได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะแล้วก็ดูเหมือนจะมีรูปอะไรนั้นเนี่ยเขาเรียกสุพรรณหงส์ว่าฮะนะฮะอยู่ด้วยนะฮะก็จะได้ถ่ายภาพกันสวยสดงดงามนะฮะอากาศก็บริสุทธิ์เลยทีเดียวนะครับถึงยังไงก็แล้วแต่ช่วงนี้นะฮะก็หาเวลานะครับในการที่จะออกกำลังกายกันบ้างก็แล้วกันอาจารย์วิวัฒน์ส่วนใหญ่ก็จะไปในส่วนของตอนเช้าซึ่งไม่ค่อยมีใครนะฮะลงมาก็มีสมาชิกขึ้นมาเยอะแยะเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็เป็นช่วงของความสำราญนะครับก็คือนั่นก็คือทานอาหารเช้ากันนะครับที่ข้างล่างก็ มีหลากหลายสถานที่เลยทีเดียวที่สามารถที่จะ เลือกรับประทานอาหารเช้ากันได้มีอาหารป่านะฮะโอ้เยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะถ้าลองสืบตามดูที่นั่นนะฮะถ้าขึ้นไปอีกนะครับก็จะเห็นเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับก็จะมีนะครับสถานที่ต่างๆนะครับให้ได้ดูแล้วก็ให้ได้เห็นทะเลหมอกได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายมีการปรับปรุง เยอะพอสมควรทีเดียวแต่ต้องขออนุญาตเรียนนะฮะว่าสภาพอากาศที่ใช้คำว่าอะไรนะฮะมีธรรมชาตินะครับคือได้กลิ่นพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ไอแห่งนะฮะความเป็นธรรมชาติตรงนี้ เรียกได้ว่านะฮะทางเขาเสลดนี่ ยอดที่สุดเลยเพราะว่ามีต้นไม้อยู่เยอะแยะมากมายนั่นเองก็เลยดีใจจนเนื้อเต้นก็ว่าได้นะครับที่ได้รับทราบถึงเกี่ยวกับข่าวนี้แล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยนะฮะขยันในการออกกำลังกายเลือกสถานที่ที่ดีๆตอนนี้ก็น่าดีใจนะฮะที่ เขาเรียกว่าหน่วยงานทางราชการผู้ดูแลบ้านเมืองเนี่ยเขาได้เอาใจใส่สนับสนุนนะครับต้องชื่นชมในส่วนของนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์นิดนึงเพราะว่าได้ไปเจอประจำเลยในหลายๆที่นะครับ